Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีครับ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปวัฒนธรรม และสวนนานาชาติ ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ตอนที่ ยี่สิบสี่ กับเจ็ดสมุนไพรมหัศจรรย์แก้เบาหวานและความดัน ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงกระเทียมกันครับ อยู่กับผม เต้าหู้ สุภสรรวงกุณา คุณผู้ฟังคงได้ทำความรู้จักกับสมุนไพรอย่างใบย่านางกันมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกาย การช่วยอาการอ่อนล้า อ่อนเพลียของร่างกาย ช่วยเผาผลาญไขมัน หรือไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดอาการและป้องกันในการเกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนก่อนหน้านี้ สามารถย้อนกลับไปฟังเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะสมุนไพรมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดชนิดนี้ อาจมีเรื่องราวของสรรพคุณที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และอาจเป็นประโยชน์แก่การดูแลรักษาตัวเองได้อีกด้วย เอาละ และในตอนนี้ก็ถึงคิวของหนึ่งในสามทหารเสือ นั่นก็คือกระเทียมนั่นเอง ผมว่าทุกคนคงรู้จักกับกระเทียมไม่มากก็น้อยกันนะครับ ที่เราพบเห็นกันได้บ่อยๆ เราจะเห็นกระเทียมถูกนำมาประกอบอาหารอยู่เป็นประจำในการทำอาหารไทยนั้นมีส่วนประกอบหลักคือกระเทียม พริกไทย รากผักชี ผักและสมุนไพรทั้งสามชนิดนี้ จึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นส่วนประกอบหลักในการทำอาหารไทย ไม่แปลกเลยที่พวกมันจะถูกเปรียบเปรยได้ว่าเป็นสามทหารเสือของการทำอาหารไทยนั่นเอง และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับสรรพคุณของกระเทียม เรามาเริ่มกันที่สรรพคุณธรรมดาธรรมดาแต่ควรค่าแก่การรู้กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือการช่วยแก้อาการหวัด ในตำรับยาสมุนไพรไทยบอกไว้ว่ากระเทียมมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการหวัด เนื่องจากน้ำมันหอมระเหยในกระเทียมมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส อีกทั้งยังเป็นสมุนไพรเผ็ดร้อน ช่วยขยายทางเดินหายใจ และทำให้หายใจสะดวกขึ้นและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไอมากขึ้น ขอแนะนำให้ใช้กระเทียมและขิงสดอย่างละเท่าๆกัน ตำละเอียดแล้วละลายกับน้ำอ้อยสด เสร็จแล้วคั้นจนได้น้ำสมุนไพรทั้งสามชนิดมาจิบแก้ไอ ขับเสมหะและทำให้เสมหะแห้ง โอ้โห น่าสนใจมากเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าเจ็บคออยู่ ผมต้องลองดูซะแล้ว ไปกันต่อดีกว่า กับสรรพคุณข้อที่สอง ผมว่าเหมาะมากๆกับคนที่กำลังเริ่มต้นออกกำลังกาย หรือกำลังจะลดน้ำหนักกระเทียมสามารถลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ สารสำคัญที่พบเฉพาะในกระเทียมเท่านั้น สารอัลซิลิน ซึ่งเป็นสารที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคอเลสเตอรอลทั้งหมดในร่างกาย จึงสามารถบอกได้ว่ากระเทียมมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดหัวใจได้ส่วนหนึ่ง น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ ทั้งมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักและบำรุงหัวใจ อย่างการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ นอกจากนี้ในข้อที่สาม กระเทียมนั้นยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ กระเทียมเป็นพืชที่มีไฟเบอร์อยู่สองชนิดด้วยกัน นั่นก็คือไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำและไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งไฟเบอร์ที่อยู่ในกระเทียมมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ แต่ทั้งนี้ควรกินกระเทียมสดที่ยังไม่ถูกปรุงสุก เพราะความร้อนจะลดคุณค่าทางสารอาหารในกระเทียม ส่งผลให้สรรพคุณของกระเทียมลดน้อยลง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสามสรรพคุณแรกที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรามาฟังสรรพคุณที่สี่กันต่อกันเลยดีกว่า ผมว่าข้อนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องและลำไส้เป็นอย่างมาก เพราะกระเทียมช่วยลดอาการแน่นท้อง จุกเสียด มีการวิจัยพบว่ากระเทียมมีสาร Gastroenteric Oil Chalcone ซึ่งมีฤทธิ์เพิ่มการบีบตัวของลำไส้ จึงช่วยลำเลียงอาหารในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก ทำให้เกิดการขับลม ลดอาการแน่นท้อง เนื่องจากอาหารไม่ย่อยได้ อีกทั้งเมื่อรับประทานกระเทียมสดเข้าไปจะช่วยเพิ่มน้ำย่อยและน้ำดีได้อีกด้วย โดยการรับประทานกระเทียมเพื่อขับลมควรทานประมาณ ห้าถึงสิบ กีบ ไม่งั้นระวังจะมีคนสลบได้นะครับ และในข้อที่ห้า น้ำมันกระเทียมยังสามารถลดอาการคันและลดพิษแมลงสัตว์กัดต่อย น้ำมันกระเทียมสามารถนำมาทาลดพิษคันจากแมลงสัตว์กัดต่อย โดยใช้กระเทียมสดทุบพอมีน้ำออก แล้วนำกลีบกระเทียมมาทาตรงจุดที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย นอกจากนี้กระเทียมยังเป็นสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ ซึ่งระบุการใช้กระเทียมในตำรับยาแก้ลมอัมพฤกษ์ ซึ่งมีส่วนประกอบของหัวกระเทียมร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดตามเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ มือ เท้า บรรเทาอาการเหน็บชาเป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสรรพคุณของสุดยอดสมุนไพรอย่างกระเทียม ที่ผมนั้นได้นำมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวของสมุนไพรนั้นยังมีอีกมากมาย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการค้นพบสรรพคุณต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมอัดเม็ด น้ำมันกระเทียม หรือกระทั่งการดองกระเทียมจนได้เป็นกระเทียมดำที่มีสรรพคุณเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้ขอขอบคุณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ที่ทำให้เราได้มาฟังสาระข้อมูลดีๆแบบนี้ สำหรับในตอนนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกไม่มากก็น้อย และในตอนต่อไปนั้น เจ็ดสมุนไพรมหัศจรรย์แก้เบาหวานและความดันนั้น จะเป็นเรื่องราวของตะไคร้ สามารถติดตามรับฟังข้อมูลดีๆของเราได้ทาง Spotify YouTube TikTok Good Day Station และวันนี้ผมเต้าหู้ สุภสรรค์วงกุณาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ